ทำให้คุณผอมแล้วก็หายหน้าไปนาน
ค่ะ
เจอล่าสุดนั้นตอน โอ้โห เปิด True เปิด ไอโฟน ห้า นางสัมภาษณ์กับไอซ์นะคะ
อืม
ก็ ตัดทรงผมใหม่
แล้ว
โอ้ล่าสุดดันจะเป็นข่าวกับพี่เอกกี้แล้วล่ะนางไปกินข้าวกับพี่เอกกี้นัดแนะกันอะไรอย่างเงี้ยเออพี่โซ่
อืม
ทรงผมแต่เดือนจะเปลี่ยน
ทรงผม
ทรงแบบพี่ว่าเหมือนเฉินหลงเปาอะไรสักอย่างอะลูกเออเดี๋ยวนางจะเปลี่ยน
เอ้ยน่ารักดีนะ
แล้วก็หน้ากลมๆดีนะคะแต่นางผอมนะเออพี่โซ่นะคะ
เหมือนอะไรนึกไม่ออกเลย
แต่งเป็นเกาหลีมากเลยนะคะ ไปสัมภาษณ์ที่เอ่อเอ็มเธียเตอร์ไงลานข้างนอก
ข้างหลังนางจัดทรงไม่ดีไง
แต่ทรงดีนะ แต่แบบด้านหน้าเนี่ยนางนางรีดมาไงแล้วมันไม่ค่อยธรรมชาติเออนะคะ
มันก็เลยเด้งๆนะ
ก็เนี่ยแหละจะไปดูฮะทำเองน่าจะไปดู
ทำเองเหรอ ทำเองหรือเปล่าหน้าก็ขาวมาเลยแสดงว่าแต่งหน้าเองแน่เลยอ่ะ
ค่ะ พี่บอยปกรณ์ใช่ไหมคะ ช่วงนี้อยู่ที่นู่นในศรีพันวา
อืม
เขามีงานต่างจังหวัดตลอดเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจากศรีพันวาเดี๋ยวไปติ่งนางนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวให้ดูแน่นอนค่ะลอยกระทงกำลังดูอยู่ว่าจะไปกับพี่ฮันหรือเปล่าพี่อ้อมโอ๊ยฟิน
ค่ะ ลอยกระทงหนูไม่สนใจหรอก
ทำไมอ่ะ
หนูสนใจเงินในกระทง
ว่าเหรอเธอเธอจะไปดำน้ำได้ไงสวยอย่างเรา เราไม่ดำน้ำนะคะ
อะไร
เราดำผุดเราโผล่เราลากกินในน้ำไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวแมว
ไม่ใช่แมว
ทักทายแฟนคลับพี่ยาย่าด้วยส่งมาในโซ่ก่อนไปดูโซ่ตอบเด็กเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวจับพี่ตุ้มตามไม่ละกันวันนี้มันเกิดตุ้มตามแล้วก็มีใครเหลือล่ะมีพี่โดมเดอะสตาร์คอนเสิร์ตนี่ไงดีว่าดีโวอ่ะเธอเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะคะตอนนี้เราไปดูพี่โซ่กันเลยค่ะ
อ่ะ โว้ ค่ะ
สวัสดีน้องโซ่ด้วย
ครับผม
อันยองเซโย นึกว่าหนุ่มเกาหลี
ครับ
เดินมา
เดินมาครับ
ไม่เจอกันนานมากตั้งแต่นู้นวันทรูนานมากเลย
นาน นานมากเกือบเดือนแล้วไหมครับ
ใช่นานจนเปลี่ยนทรงผมเลยนะคะพี่โต
ครับ
นี่ทรงอะไรคะเนี่ย
มัด
เล่นแบบบอเล่นแบบบอ
เลียนแบบพี่แจ็คครับ
แล้วทำไมถึงไว้ทรงนี้คะ
อ๋อพอดีผมมันยาวครับก็เลยลองอยากเปลี่ยนทรง
อ๋อแล้วเป็นไงล่ะทรงนี้สาวติดตึมเลยนะ
ก็ ไม่มีแล้วครับ
มีหนุ่มมาติดแทน
มีหนุ่มมาติดแทนเพราะเราเป็นสาว
เออเป็นสาวจริงปะ
ครับไม่ไม่จริงครับ
เออแล้วเป็นไงไว้ทรงนี้นานเนี่ยคะเนี่ย
ก็ เพิ่งตัดเมื่อวันก่อนครับ
อืมตัดทรงเขาเรียกทรง
ทรง มาเตอร์ผมหนาครับ
จะเปลี่ยนทรงผมไหมคะคิดว่า
คิดว่าน่าจะเปลี่ยนเร็วๆนี้แหละครับไม่ไหวแล้วครับ
ทำไม
อายครับ
อายตรงไหนไม่รู้
มันตลกอ่ะพี่แจ๊ค ดูพี่แจ๊คยังขำนะครับ
น่ารักเดินมานึกว่าแบบเปาวุ้นจิ้น ไม่ใช่ แต่วันนี้แต่งแน่นมากพี่โซ่หนาวหรือร้อนเนี่ย
ก็ตอนแรกนัดนัดหนุ่มไว้ครับนัดสาว
เออ
สาวบอกว่าให้ไปกินข้าวแทน
เออ
เพราะว่าพรุ่งนี้สาวมีงานเช้าครับ
นั่นก็คือ
สาวเอกกี้ครับ
นัดพี่เอกกี้มาดู
นัดพี่เอกกี้มาดูครับแต่ว่าพอดีพี่เอกกี้มีงานตอนเช้า
อ่ะ
เราก็เลยต้องไปหาเขา
แล้วก็มานี่
ครับมานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเขาต่อครับ
อ๋ออ้าวแล้วสรุปจะได้ดูไหมเนี่ยคะ
เดี๋ยว
ดูอีกที
มาดูอีกทีครับ
ตายละ ไปกับพี่เอกกี้จะเป็นข่าวป่ะคะพี่โซ่
ไม่ไม่ครับเป็นพี่น้องครับ
รู้จักกันได้ไงคะกับ
รู้จักกัน ตอนไปโปรโมทละครเวทีอ่าว้าวุ่นครับ
ค่ะ
ไปรายการพี่เอกแล้วก็ ถูกเหมือนถูกชะตาครับแล้วก็เหมือนเป็นพี่น้องกัน
ก็เลยคุยกันก็เลยจีบกันเลย
ไม่พี่น้องกันครับ
เออแล้วนี่ไปกินข้าวกันที่ไหนต่อกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
อืมค่ะแต่ว่าวันนี้จริงๆมีน้องเนสมาเล่นด้วยนะ
นางพญางูขาว
เออมาเชียร์หรือว่ามาดู
อยากดูครับชอบดูมากเลยหนังจีน
คือจริงๆแล้วชอบดูหนังจีน
ครับดูเรื่องมังกรหยก อ่า แปดเทพอสูรแล้วก็มีนางพญางูขาวครับ ก็เน็ตก็ผมว่าเชื่อได้ว่าเน็ตต้องเล่นดีแน่วันนี้ครับผม
แต่เนสเล่นเป็นงูเขียวนะ
งูเขียว
เออ
งูเขียวนะครับผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับว่า
เออเล่าเลยอ่ะ
อ่ะงูขาวนะครับเขาจะเป็น ได้กับแฟนแฟนเขาเป็น ชาวประมงครับ
เออ
ส่วนงูเขียวนี่ ตอนแรกแฟนเขาเป็นหลวงจีน
เออ
แต่หลวงจีนโดนปีศาจค้างคาวกัด
เออ
เลยกลายเป็นปีศาจค้างคาว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
สรุปเนสก็มีแฟนเป็นปีศาจ
ใช่เป็นปีศาจค้างคาว
โอ้ย
งูเขียวกับปีศาจค้างคาว
featuring กัน
<laughs> แล้วให้บายมาเป็นแล้วครับ
อะไรนะ
<laughs> ให้บายมาเป็น
บ้าเหรอเขาเป็นเพื่อนกัน
เอาเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนกัน
เออแต่ไม่ไปเชียร์เพื่อนล่ะสามคู่ชูทั้ง
เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ไปดูแล้ววันอาทิตย์มีงาน
ไปสองวันแล้ว <laughs> แอบบอกแอบบอกพรุ่งนี้ไป ไปกับพี่ครับพี่ไม่มีเพื่อนดูเลยชวนเราไปดู
พี่เอกกี้อีกแล้ว
พี่พี่อีกคนครับ
พี่พี่สาวพี่ชาย
พี่ชายครับพี่ชาย
แต่ลงไปหรือว่าไม่เจอกันตั้งนานเปลี่ยนแล้ว
ครับผม เปลี่ยนแล้วจะเป็นพี่สาว <laughs> เป็นผู้สาวไม่ใช่
จริงเหรอพี่โซ่
ไม่ใช่ครับเป็นผู้ชาย
เออ ค่ะอ่ะย้อนกลับมาที่นี่วันนี้วันเกิดพี่เนสเพื่อน
เอครับ
ได้ happy birthday เพื่อนเนี่ยค่ะ
ก็ happy birthday แหละครับก็ ส่งข้อความไปครับก็
ไลน์ไป
happy birthday มีความสุข
เออ
แล้วก็ก็ขอให้งานเยอะๆครับแต่ว่า งานเยอะอยู่แล้ว
เออแต่พี่โซ่ได้ละ
<laughs> ครับผม
ช่วงนี้พี่โซ่อาจจะหายหายไปทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็มีคุยงานเรื่อยๆครับแต่ว่าก็มีอีเวนต์ครับส่วนมากอีเวนต์ทุกทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ค่ะก็เรียนอยู่เนาะ
ครับผมแล้วก็ตั้งใจเรียนมาก
เออ
ปีนี้ลงเรียนไปหกตัวครับ
เออ
กะให้จบเร็วๆครับผม
ค่ะก็เรียนอยู่ที่
มอลังสิตครับ
อ่าแล้วมีเพื่อนเรียนไหมคะเนี่ย
โอ้โหเต็มครับ
เออ
ประมาณสามสิบคนแล้วตอนนี้ครับ
เอาเหรอคะ
รู้จักเขาไปหมด
แต่เขาไม่รู้จักเราเลย
เขาไม่รู้จักเราเลย
โอ้พี่โซ่เกาหลีขนาดนี้
ครับ
อ่ะไม่เจอตั้งนานมีแฟนหรือยังคะพี่โซ่
อ๋อแฟนยังไม่มีนะครับ
อ่า
ช่วงนี้ทำงาน หาเงินซื้อบ้านให้แม่ครับไม่ได้ทันที
ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เก็บไว้ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสิบแล้ว เก็บค่อยๆเก็บครับ
ค่ะแต่ก็เป็นความตั้งใจเนาะค่ะแล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะซีดงซีดี
อ๋อน้อง
เห็นไปสมัครสมัคร
ครับก็ตอนนี้น้องก็ พยายามมาเต็มที่ครับเร็วๆนี้คงได้ติดตามผลงานน้องกัน
จริงเหรอแล้วซีดีเราเนี่ยนะ
ครับผม
ค่ะแล้วแล้วคนอื่นล่ะคะพี่โซ่เพื่อน
คนอื่นก็ไม่ได้เจอแล้วครับเจอแต่ เอ เอฟ เก้า แล้วนะครับ
อ๋อค่ะอ่ะพูดถึง เอ สิบ บ้างเป็นไงคะมีแต่สาวๆเลยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะพี่โซ่
ก็น่ารักทุกคนครับ
จีบสักคนนึงพี่โซ่
ก็ เป็นพี่น้องกันดีกว่าครับจะได้ยืดยาวกว่า
แต่ว่าจีบจีบไปแล้วคนหนึ่ง
ไม่มี
โอ้โห
ครับ
บอกมาเหอะ
ครับผม
ค่ะแค่นี้
แค่นี้ครับ
เนาะแล้วกลับบ้านเป็นไงคะกำแพงเพชร
กลับบ้านไป ก็สนุกดีครับ
เนาะ
ปาร์ตี้ได้เจอพ่อแม่ก็ดีใจครับ
ค่ะคุณพ่อแม่เป็นไงบ้างคะไล่ทรงไล่ส้ม
ลายทรงลายส้มตอนนี้ก็ดีครับเรื่อยๆครับแต่ว่าฝนน่าจะตกหนักไปหน่อยช่วงที่แล้วก็ ดอกมันแตกครับส้มไม่ค่อยออก
แล้วทำไงล่ะคะ
ก็แก้ไปครับตาม
ฝนจะตกแล้วพี่โซ่
ครับฝนจะตกแล้วครับงั้นเรา
อ่า พี่โซ่ฝากถึงแฟนๆหน่อยแฟนเขาแบบคิดถึงพี่โซ่มานาน
คิดถึงก็เดี๋ยวอีกสักพักเราคงได้เจอกันครับว่ามีอะไรดีๆให้ตามแน่นอนครับผม
ให้หนังโป๊
มา
แซวเล่น
มีงานเด็ดๆแน่ครับรับรองครับ
ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเกาหลีไปก่อน
ครับผม
อันยองเซโย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ